โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม XSHOT นะครับผม
这场战争将决定我们的命运。
เกมในตำนานที่ไม่มีวันลืมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลูกซอง EX นะครับผมแบบเก่านะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 19 มีกิจกรรมล็อกอินรับปืน minigun ไฟฟ้าฟรีนะครับผม ตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับห้ามพลาด เพราะว่าตอนนี้ XSHOT เขาก็ XSHOT เองเขาก็เพิ่มฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะผมก็น่าเล่นกว่าเดิมนะครับ ผมก็เลยอยากจะลองกลับมาเล่นเกมนี้ดูหน่อยนะครับ ตั้งแต่ที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ เนี่ยผมว่าพักหลังอ่ะ มันก็ GG แล้วด้วยนะ มันเลยไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้วก็ยังเล่นได้ครับผม ตอนนี้เคลียร์บอสก่อนครับ นี่ผมมารีวิว EX นะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ Sun Mon Rival Shotgun ก็คอมเมนต์ขอได้นะครับ ก็แต่เดี๋ยวผมต้องไปเติมเงินอีกสัก300หรือไม่ก็500นะครับ ได้ปืน Sun Mon Rival Shotgun นะครับ ตอนนี้มีวางขายที่หน้าเว็บแล้วนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค ตอนนี้เคลียร์มอนก่อนนะครับ สมัยก่อนก็ว่ายากแล้วนะเฟียตำนานนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาลงด่านเฟียตำนานแล้วกันนะครับ ที่จะนำเสนอนะ อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร โอ้ย สมัยก่อนก็ว่ายากแล้วด่านนี้ แต่เดี๋ยวนี้ GG นะครับ เดี๋ยวนี้ GG โอ้โห EX เทียบไม่ติดนะครับ <laughs> สมัยก่อน EX ก็ว่าแรงแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ยังมีปืนที่แรงกว่า EX หลาย 20 เท่าเลยนะครับ EX นี่เล่นคนเดียวยิงบอสไม่ตาย ภายใน 3 นาทีอะ แต่เดี๋ยวนี้มีปืนใหม่ออกมาเล่นคนเดียวฆ่าบอสภายใน 3 นาทีก็ตายแล้วนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากเลย เดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแต่เขาเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆ ก็เลยอยากกลับมาเล่นอีกนะครับ ถ้าอยากให้เล่นด่านยิงคนเหล็ก หรือโหมด PVE ก็บอกได้นะครับ แต่มีข้อยกเว้นก็คือด่านโกดนะครับ ด่านโกดนี่ผมไม่ค่อยชอบเล่น นะ แต่ถ้าด่านทีมเล่นเป็นทีมแบบเกม Counter Strike อันนั้นก็พอจะรับได้นะครับ มาแล้วครับบอสมังกร ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำรายการอยู่นะ ยิงได้ครับ EX เทียบไม่ได้เหรอ โอ้โห EX นี่ โอ้โห ถ้าให้เทียบกับของเวอร์ชันล่าสุด กลายเป็นเด็ก กลายเป็นเด็กไปเลยนะ แต้มไม่นำเลย อยู่ท้ายเพื่อนเลย โอ้โห เข้าไปยิงใต้ท้องนะ โอ้โห ตาย ขนาดหนีพ้นแล้วนั่นน่ะ มันกับเพลงครับ เพลงนี้สมัยก่อนโคตรมันนะ สำหรับใครที่เล่นอ่ะ สมัยก่อนมันจะตาย เป็นเพลงล็อกนะครับ เฮ้ย ผมฆ่าบอสได้ เย็ดเค เป็นไงล่ะ
这难道是在做梦？
บอกแล้ว ถึงจะใช้ EX แบบเก่าก็ฆ่าบอสได้นะครับผม ชิวๆนะ สบายๆ เล่นแบบสิวๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ว่าได้อะไร ช่วงนี้ก็คนก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ พักหลังมัน GG นะครับผม แต่ผมก็ไม่นึกไม่คิดมาก่อนนะครับ ว่าเกมนี้มันยังอยู่ก็เลยอยากจะลองกลับมาเล่นดูสักหน่อย คือทบทวนกับ สิ่งที่สัมผัสสมัยก่อนหรือประสบการณ์ ครั้งก่อนอะ หรือมารื้อฟื้นประสบการณ์เหมือนที่ตัวเองเคยเล่นมาอะไรแบบนี้ก็ อยากมันเอื้ออำนวยแบบว่าให้เราอยากนึกถึงมันมากๆอะ แล้วก็กลับไปเล่นมันอีกนะ แต่ปกติเกมนี้นะไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว แต่จริงๆแล้วผมฝันเห็น XSHOT นี่บ่อยมากเลย ก็เลยอยากจะกลับมาเล่นอีกนะ คือผมนอนหลับทุกวันผมฝันไม่เลิก เพราะไอ้เกมนี้นะผมมันทำให้ผมคิดถึง ก็เลยอยากจะกลับมานะ จุดประสงค์คืออะไรก็อย่างที่บอกนะครับผม โอเค ก็เปิดได้ไอ้นี้มานะ ที่ผมดูอ่ะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ลูกซอง EX ก็ภายในเดือนนี้ ไปทำกิจกรรมออนไลน์สัก 6,000 นาทีก็ได้รับแล้วนะครับ 15 วัน แล้วก็ไอ เกม Counter Strike Nexon Studio ถ้าอยากได้ Magnum Launcher นะครับ ให้ล็อกอินครบสัก 20 วันคุณก็จะได้รับ มาเล่นฟรีแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้ไอเทมหาไม่ยากนะครับ ถึงจะไม่ถาวรแต่หาไม่ยากเลยนะครับ ก็ไปดูกิจกรรมในเว็บต่างๆนะครับผมว่ามันมีอะไรให้เราทำฟรีบ้างก็นะเสาะหาดูได้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะกันครับ อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าผมจะมาลองเปิดมาลองเฉลยประสบการณ์อะไรอีก หรือ เขาเรียกว่า วิธีการเล่นอะไรพวกนี้หรือเล่นเกมหรือเล่นเปิดโหมดอะไรพวกนี้ก็นะ ทักเข้ามาได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย